ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพี่ไปด้วยนะครับ
คำถามที่พี่ไปได้รับมานะครับจากน้องๆทางบ้านทั่วประเทศว่าพี่ไปขาอ่านเล่มนี้ก็ไม่มี เล่มนี้ก็ไม่ผ่าน หนูจะทำยังไงดีพี่หนูจะบ้าตายอยู่แล้วนะหนูอ่านหนังสือทุกเล่มนะคะหนูทำข้อสอบทุกเว็บตก GED สามครั้ง ติดโดนพักสองเดือน บางคนสอบสี่ครั้งห้าครั้งก็ไม่ผ่าน อย่าเพิ่งสอบถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้
มีสอบอยู่ด้วยในออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียกปกป้องมาเจอเพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ อันนี้น้ำฝนมาจากระนองนะครับ อันนี้น้องสองคนทำพอร์ตอยู่นะครับ อันนี้น้องโจนะครับโอเคเราก็มีเกณฑ์อยู่ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากมากนะ ทุกคนครับเกณฑ์ข้อแรกก็คือว่าน้องต้องเขียน
แต่ไอ้พวกนี้มันจะเป็น
สามร้อยห้าสิบ word
น่าจะเป็นห้องพัก
นะครับ กับห้า paragraph
ก็อาจจะเลียนแบบได้บ้าง
นะครับ แล้วก็จะต้องเขียนนะครับถึงทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นฝ่าย present หรือฝ่ายที่เป็น oppose ฝ่ายค้านนะครับ ต่อไปก็คือว่า
คือไม่งั้น
น้องเนี่ยจะต้องอ่าน source เนี่ยให้เข้าใจนะครับ เหมือนที่น้องป้อมกำลังอ่านอยู่
วางเมตรยี่สิบก็ได้
สอบจริงจะมี source ให้อ่าน แล้วก็เราต้องอ่านแล้วหาประเด็นให้ได้นะครับ วันไปสอบรบกวนทุกคนไม่ลืมขอกระดาษ
ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะระนาบเท่ากัน ถูกไหม
outline นะครับ เพราะว่าการเขียน outline เนี่ย
มันก็จะเท่ากับด้านบนนี้ไงคือตรงนี้ก็จะเท่ากันละเท่ากันเท่ากัน
สำคัญมากในการสอบ essay เนาะเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยเขียนไม่หลงประเด็นนะครับ
อันนี้ก็จะ ต่ำหมด
ต่อมานะครับอีก trick หนึ่งเลยก็คือ
คือตอนนี้ตอนแรกหนูคิดว่า
น้องจะต้องเขียนลำดับ
จะให้น้ำตรงนี้ขึ้นไปยังไงใช่ไหมนั่นแหละนี่คือการวิธีการแก้ปัญหาคือการเชื่อม
นะครับ first of all secondly lastly เนี่ย ให้มันตรงกันระหว่างเสนอกับแย้ง
โดยที่เข้าทางด้านใน
โอเคนะ พี่ไปบอกแค่นี้นะครับ
เพราะตรงนี้ก็เลยพื้นที่ด้านบน
อ่ะให้อีก trick หนึ่งเลย ใครก็ตามที่ไม่ paraphrase รู้จัก paraphrase ปะเปลี่ยนคำหรือเปลี่ยนโครงสร้างประโยคจากการที่เอาตัวอย่างมาเขียนอย่างเดียวเนี่ยน้องก็มีโอกาสจะตกสูงนะครับ เนื่องจากว่าข้อสอบเนี่ยเป็นการตรวจโดยคอมพิวเตอร์สแกนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะสำหรับ part writing ก็จะเต็ม หก คะแนนนะครับ
ผมจะเลือกแค่สองเรื่องนี้
มันจะมีเรื่องเรื่อง ethical food อ่ะ
แล้วก็ จี เอ็ม โอ ป่ะ
จี เอ็ม โอ food แล้วก็ mini diet
อ๋ออัน
อ่ะพี่อยากรู้ว่าเรื่อง จี เอ็ม โอ food อ่ะเอ่อแนวแนวแนวหลักๆของเรื่องอ่ะที่เท่าที่เราทบทวนมา reading มันมันพูดถึงอะไรบ้าง
มันเกี่ยวกับประมาณว่าเป็นการแบบดัดแปลงทางพันธุกรรมอะครับให้เกี่ยวกับเพื่อที่จะแบบว่าพัฒนาให้แบบอายุของอาหารแบบผลิตภัณฑ์อะมันยาวขึ้นแล้วก็ทำให้แบบได้คุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นครับใช่
เลิศ
ประมาณเนี้ย
ข้อเสียมีไหมล่ะ
ข้อเสียเหรอ ข้อเสียผมน่ามันมีครับ
คนคนที่พูดคนที่พูดถึง negative side อะคือว่ามันมีใช้เยอะมาก ถูกไหมเพราะอเมริกามันผลิตอาหารไม่ได้สมบูรณ์เท่าไทยใช่ไหมซิม
ใช่
มันก็เลยนิยม จี เอ็ม โอ food ประเด็นคือมันไม่ยอมบอกว่าอะไรเป็น จี เอ็ม โอ food บ้างที่อยู่บนฉลากอาหาร พี่พูดถูกไหม
อ๋อ
มันก็เลยเป็นปัญหา เพราะบางคนเขาแพ้ เขาแพ้แป้งสาลี เขาแพ้ข้าวโพด ถูกไหมซิม แต่ จี เอ็ม โอ food คือเป็นอาหารที่ดัดแปลงมาทั้งหมด เป็นอาหารที่ตัดแต่งพันธุกรรมมาทั้งหมด มันก็เลยอาจจะมีเอฟเฟกต์สำหรับคนที่แพ้ ถูกไหมน้อง แต่ข้อดีสำหรับเกษตรกรก็คือมันทนเนาะ
ใช่
ทนต่ออะไร
พวกศัตศัตรูพืชอะไรพวกนี้ด้วย
ศัตรูพืช ซิมเห็นไอ้โป้เห็นไหม พี่บอกแล้วว่านางอ่านมา
ไม่ไอไออันบนบนหลังมา
นางตอบได้หมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ethical food อะคร่าวๆอะเอียการกินอาหารจริยธรรมเนี่ย
เออ
เป็นประมาณไหนน้อง
ประมาณว่าแบบว่าเกี่ยวกับอาหารที่แบบว่าแบบไม่ได้ดูว่าอาหารนี้มีแบบว่าดียังไงแต่ดูแบบว่าที่มาด้วยว่ามันแบบว่า
การเลี้ยงเนาะ
ใช่ครับว่ามันมี
หมูอะเนื้อหมูดูยังไงดี
แบบเขามันก็จะมีแบบว่าดูย้อนกลับไปดูว่าเขาจะแบบเลี้ยงดูยังไงอะครับว่าเป็นแบบฟาร์มแบบเลี้ยงเปิดหรือว่าเป็น
เลิศ
ฟาร์มปิดอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ใช่
เห็นไหมน้องซิมการ์ดเขาขยันเขาเป๊ะอยู่แล้วนะน้องนะ โอเค เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะน้อง เดี๋ยวให้ซิมการ์ดรีวิวให้ละเอียดยิบเลย
จะผ่านหรือเปล่าครับ
หลังจากที่ซิมการ์ดสอบเสร็จนะครับทุกคนเราก็จะมีการแบบว่า เออแกล้งๆอะไรกันไปตามเรื่องตามราวนะครับ เพราะเป็นวิชาสุดท้ายแล้วเนอะก็จะมีการตื่นเต้นนะครับ ให้ลุ้นหน่อยนะครับ ว่าจะตกจะผ่าน ก็ผ่านไปสิครับ รออะไรล่ะน้อง ก็เราเตรียมตัวดีเนาะยังไงเราก็ไม่ตกอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ